ยีราฟกับการผจญภัยที่น่าตื่นเต้น ณ ทุ่งกว้างแห่งหนึ่ง มียีราฟหนุ่มตัวหนึ่งชื่อลาฟา ลาฟาเขาเป็นยีราฟที่มีคอสูงยาวกว่าทุกคนในฝูง และลาฟาเขามีความฝันที่อยากจะออกไปสำรวจโลกกว้างภายนอก แต่เหล่าเพื่อนๆต่างก็บอกว่าโลกภายนอกเต็มไปด้วยอันตราย แต่ลาฟาเขาก็รู้สึกตื่นเต้น และอยากเห็นมันด้วยตาของตัวเอง วันนี้อากาศดีจังเลย อุ๊ย เสียงนกที่ไหนนะ เสียงนี้ข้าไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย ต้องเดินตามเสียงไปดูสักหน่อยละ เอ๊ะ อยู่ไหนนะ อ้าว นั่นไง เจ้านกน้อย สวัสดี สวัสดีจ้า เจ้ามีอะไรหรือเปล่า เปล่าหรอก ข้าได้ยินเสียงเจ้า ข้าก็เลยมาตามเสียง อ๋อ เจ้าจะว่าเสียงของเราเพราะใช่ไหม เพราะสิ ข้าได้ยิน ข้าก็เลยตามมาดูนี่ไง ขอบใจเจ้ามากนะ ไม่ว่าข้าจะบินไปเที่ยวที่ไหน ก็มีแต่คนชมข้าทั้งนั้นเลย สงสัยข้าต้องเข้าไปประกวดร้องเพลงแล้วล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า อะไรนะ เจ้านกน้อย เจ้าบอกว่าเจ้าบินไปเที่ยวตามที่ต่างๆมาเหรอ ใช่แล้ว ข้าชอบบินออกไปเที่ยวตามดินแดนต่างๆ บรรยากาศแต่ละที่ไม่เหมือนกันเลยนะ และความสวยงามด้วย ดีเลย ข้าก็อยากออกไปสำรวจดินแดนต่างๆเหมือนกับเจ้าเช่นกัน เจ้าพาข้าไปได้ไหม ได้สิ ขอบใจเจ้ามากนะ ที่ยอมไปเป็นเพื่อนข้า จ้า ข้าเองก็อยากไปอีกเหมือนกันแหละ แล้วทั้งสองก็ได้พากันออกเดินทาง การผจญภัยครั้งนี้เจ้ายีราฟหนุ่มลาฟาทำให้เขาตื่นเต้นมาก เพราะครั้งนี้เป็นครั้งแรกของเขา ที่ได้ออกมาสำรวจโลกกว้างต่างถิ่นต่างดินแดน แต่ว่าระหว่างทางนั้น พวกเขาทั้งสองคนก็ต้องเจอกับอุปสรรค โอ้ เจ้ายีราฟลาฟ้า ทางข้างหน้าเป็นแม่น้ำกว้างมาก และก็ไม่มีสะพานข้ามด้วย เจ้าจะทำอย่างไร โอ้โห กว้างและน้ำไหลเชี่ยวมากเลยทีเดียว ข้าจะต้องทำอย่างไรนี่ เอาอย่างนี้ไหมล่ะ เดี๋ยวข้าบินข้ามไปดูฝั่งโน้นนะ ได้ได้ เป็นยังไงบ้างเจ้านกน้อย เป็นป่าที่กว้างใหญ่มากเลย แต่ตรงริมแม่น้ำมีต้นไม้ใหญ่ และมีเถาวัลย์เต็มไปหมดเลย เดี๋ยวข้าจะคาบมาให้เจ้านะ ได้ได้ เดี๋ยวถ้าหากเจ้าคาบมา ข้าจะไปหากิ่งไม้เพื่อเอามาทำแพข้ามแม่น้ำนะ และทั้งสองก็ได้ช่วยกันคนละไม้คนละมือ นกก็เอาเถาวัลย์มาให้ยีราฟเพื่อทำแพ พอแพเสร็จแล้วนกน้อยก็ได้บินไปคาบเถาวัลย์เส้นใหญ่ เพื่อที่จะให้ยีราฟไว้ดึงเวลาข้ามไปอีกฟากหนึ่ง อ้าว เจ้ายีราฟ นี่เถาวัลย์เส้นใหญ่ที่สุดแล้วนะ เจ้าจับและค่อยๆดึงข้ามไปฝั่งโน้นนะ โอเคโอเค ขอบใจเจ้ามากนะ เจ้านกน้อย ได้ได้ รีบข้ามไปเถอะ แล้วพวกเขาทั้งสองคนก็ได้ข้ามแม่น้ำแห่งนี้สำเร็จ แต่พอข้ามมาถึง พวกเขาก็พบกับป่าใหญ่ที่กว้างมาก และเต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่ที่ทึบและหนาแน่นมาก โอ้โห เจ้ายีราฟ ป่าใหญ่ทึบมากเลย เถาวัลย์ก็เยอะด้วย สงสัยเราต้องเดินทางช้ากว่าปกติแน่เลย ไม่เป็นไรหรอก เราช่วยกันดูและสำรวจทางแล้วกัน เจ้าก็บินดูทางด้านบนนะ ส่วนข้าจะค่อยๆเดินตามเจ้าไป ได้เลย เจ้ายีราฟ ต้นไม้สูงและใหญ่มากเลย ข้าอยากบินได้เหมือนเจ้าจังเลย ข้าจะได้เห็นอะไรต่างๆได้ไกลขึ้น นี่เจ้ายีราฟ เจ้าพูดอย่างกับว่าเจ้าคอสั้นมองไม่เห็นอะไรอย่างนั้นแหละ คอเจ้าออกจะยาว ฮ่าฮ่าฮ่า คอข้ายาวก็จริง แต่มันก็มองไม่เห็นได้ไกลเท่าเจ้าไง เอาน่า อย่างน้อยเดี๋ยวข้าก็เป็นตาให้เจ้าเองเจ้ายีราฟลาฟา โอเคโอเค ขอบใจเจ้ามากนะ เจ้านกน้อย ข้าว่านะ คืนนี้พวกเราคงต้องพักใต้ต้นไม้ใหญ่นี่แหละ พอตอนกลางคืนมันเดินทางลำบาก และข้าก็มองไม่ค่อยเห็นด้วย ได้เลย เจ้านกน้อย เจ้าว่ายังไงข้าก็ว่าตามเจ้านั่นแหละ ใต้ต้นไม้ใหญ่ตรงที่เขาพักกันนั้น พอตกดึก ดอกไม้แถวนั้นก็จะรวมตัวกัน เปล่งแสงออกมา พวกเขาทั้งสองตกใจและกลัวกันมาก จึงขยับตัวเข้าหากันโดยอัตโนมัติ ดอกไม้เปล่งแสงไม่พอ ยังขยับได้อีก แต่ระหว่างที่พวกเขาทั้งสองกลัวจนตัวสั่นนั้น ก็มีช้างน้อยโผล่ออกมาจากดอกไม้พวกนั้น อ้าว สวัสดีครับ พวกท่านทั้งสองมาทำอะไรที่นี่ครับ อ้าว เจ้าช้างน้อย นี่ เจ้าช้างน้อย นายมาทำอะไรที่นี่นะ พวกเราตกใจแทบจะเป็นลมเลยนะ อ้าว ข้าขอโทษครับ ข้าไม่คิดว่าจะทำให้พวกท่านตกใจ ไม่เป็นไรหรอกครับ ไม่น่ายกโทษให้เลยนะ สรุปแล้วเจ้ามาทำอะไรในป่าลึกแห่งนี้ล่ะ เจ้าช้างน้อย ข้าออกมาผจญภัยนะ ตามที่พี่ๆในโขงเขาพูดให้ฟัง ข้าอยากรู้จึงแอบพ่อกับแม่มา แล้วเจ้ารู้เส้นทางในป่าแห่งนี้ไหม ข้าก็พอรู้อยู่ เพราะข้ามาสองสามครั้งแล้ว อ๋อ แล้วเจ้ารู้ไหม ทำไมดอกไม้พวกนี้มันถึงเปล่งแสงได้ ข้าไม่เคยเห็นมาก่อนเลย ข้าก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกครับ และก็ไม่เป็นอันตรายด้วยครับ ป่าแห่งนี้มีความอุดมสมบูรณ์มากครับ และมีความพิเศษอีกหลายอย่างที่ไม่ใช่แค่ดอกไม้นะครับ อ๋อ โอเค ฉันจะพยายามเข้าใจนายละกันนะ โอ้ นี่พวกเราคุยกันจวนจะสว่างแล้วหรือนี่ จริงด้วยสิ งั้นเราพักก่อนสักครู่นะครับ เดี๋ยวพระอาทิตย์ขึ้น ผมจะพาออกจากป่าแห่งนี้เองครับ อืม ก็ดีเหมือนกันครับ แล้วทั้งสามก็พากันพักผ่อนเอาแรง จนกระทั่งพระอาทิตย์สาดแสงลงมา พวกเขาก็ตื่น และพากันออกเดินทาง พวกท่านตามข้ามา ข้าจะพาพวกท่านไปยังป่าที่ไม่รกสักเท่าไหร่ ถ้าเดินไปเรื่อยๆ มีหวังกว่าจะออกจากป่าแห่งนี้ได้ก็คงจะหลายวันเลยล่ะครับ ได้ได้ ได้เลยจ้าเจ้าช้างน้อย และพวกเขาทั้งสามก็ได้ออกจากป่าทึบได้จนสำเร็จ จากนั้นพวกเขาก็ได้นัดแนะกันเพื่อจะออกไปผจญภัยยังดินแดนอื่นๆอีก แต่ครั้งนี้ช้างน้อยบอกว่าเขาออกมาหลายวันแล้ว เขากลัวพ่อกับแม่ของเขาเป็นห่วง จึงไม่ได้ไปผจญภัยกับยีราฟและนกต่อ ในเมื่อนัดแนะกันแล้วว่าจะไปคราวหน้า ก็ได้พากันกลับบ้าน นี่เจ้าช้างน้อย เจ้าจะออกไปผจญภัยกับพวกเราไหม อยากไปอยู่ครับ แต่ผมออกมาหลายวันแล้ว ผมกลัวพ่อกับแม่เป็นห่วงครับ ไว้คราวหน้าค่อยไปดีกว่าไหมครับ ก็ดีเหมือนกันนะ งั้นอาทิตย์หน้าเราเจอกันตรงนี้ดีไหม ได้เลยครับ โอเค แล้วทุกคนก็ได้แยกย้ายกันกลับบ้าน พอยีราฟกลับมาถึงบ้าน เพื่อนๆก็ได้เข้ามาถามกันใหญ่ ยีราฟจึงได้เล่าเรื่องราวต่างๆให้กับเพื่อนๆฟัง ต่างคนก็ต่างชื่นชมในความกล้าหาญของยีราฟกันใหญ่เลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การผจญภัยของยีราฟนั้น แม้จะค้นพบดินแดนแห่งใหม่ และได้เพื่อนใหม่ แต่เขาก็ต้องมีความกล้า และต้องมีสติปัญญาอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเหตุการณ์ข้างหน้าจะเป็นอย่างไร จบแล้วนะคะเด็กๆ